ลดความอ้วนใน 1 นาทีสไตล์ครูนุ่นนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 8 แล้วนะทุกคน วันนี้นะพี่นุ่นจะมาเติมต้องเรียกว่าเติมนะ เพราะหลายคนนะคะ พอให้เริ่มทานโปรตีนเยอะๆ มักจะมีปัญหาในเรื่องของเข้าห้องน้ำยากท้องผูกตามมานะคะ โดยเฉพาะตัวเองอย่างพี่นุ่นเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของท้องผูกตามมาจากการกินโปรตีนเยอะนะคะ อย่างนั้นเราห้ามขาดอะไรรู้ไหมทุกคน ห้ามขาดในเรื่องของไฟเบอร์หรือกากใยอาหารนะคะ ก็เรียกว่ามาเตือนกันให้อย่าลืมการทานผักที่หลากหลาย ผลไม้ที่เมืองไทยนี่คือมีอะไรที่ดีๆเยอะนะที่หลายๆคนนะอิจฉาเรานะอย่างนั้นเราอย่าให้พลาดโอกาสในการที่เราเกิดมาเป็นคนไทยและเราได้มีผลไม้ดีๆกินโอเคไหมทุกคนนะคะนะเติมเรื่องของผักผลไม้ห้ามขาด อันนี้พี่นุ่นย้ำเลยนะฟังทางผักผลไม้ห้ามขาดนะคะ พร้อมกับการกินโปรตีนที่ดี และใช้สายตาในการเลือกข้าวแป้งน้ำตาลสีเข้มๆเข้าไว้นะคะ3อย่างหลักๆพวกนี้นะ เชื่อเถอะว่าคุณจะมีนิสัยการกินที่ดี และไปสนับสนุนในการที่คุณเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และมีสุขภาพที่ดี แถมยังมีความสุขในการกินในทุกๆวันอย่างแน่นอน ใครเห็นว่ามีประโยชน์แชร์ไปบอกให้คนมาทำไปพร้อมกับเรานะคะนะแล้วติดตามกันได้ที่กินแบบนี้ก็หายป่วยได้บายคุณนุ่นรับประกันได้ว่ามีทริคเด็ดๆ มีคลิปดีๆ มาฝากกับทุกคนอย่างแน่นอน วันนี้พี่นุ่นไปก่อนบ๊ายบาย